ตามต่อนะคะแนวทางหวยลาวพัฒนาของเซียนใบ้นะคะ ก็ที่ผ่านมานะคะเซียนให้เด่นเจ็ดนะคะรองที่เลขสองนะคะ เซียนให้เจ็ด โอ้ยบ่มีเจ็ดเจ็ดด้วย บ่ได้เจาะให้เจ็ดเจ็ดมีแต่เจ็ดหกอะค่ะ สุดสัปดาห์นะคะ เซียนให้เด่นเก้านะคะเด่นเก้า เซียนเขียนบินทิมไปให้เราไปเลย บ่ธุระเราบ่เห็นจ่อยนะ เด่นตารางนะคะมีเก้ามีสอง มีเจ็ด ห้าสองแปดนะคะเก้าเจ็ด ห้าตัว เก้าสองเก้าแปด สอง เด่นนะคะเด่น สามตัว เก้าเจ็ด เก้าเก้า ชุดสี่ตัว เก้าห้าสองแปด ซุก ซุกก่อนออกเบิ่นเด้สี่แปดแปดเนาะ จะเบิ่นต่องวดบ่นะสามงวดติดโอ้ย เอาหันเจ็ดเจ็ดเนาะ เก้าแปดนะคะเก้าแปด ปากกาเต็มที่เห็น เก้าแปด จะสีคือกัน ห้าสองแปด ชุดสี่ตัว เด่นเก้านะคะรองที่เลขสอง นะคะเก้าสองเก้าแปด สองห้าสอง สองเจ็ด มีเก้ามีสองมีเจ็ดมีห้ามีแปดนะคะชุดในตารางนะคะ สองตัวบนเก้าเจ็ดแปดเจ็ดห้าแปดเก้าเก้า ชุดสี่ตัวนะคะเก้าห้าสองแปดและสองแปด ล่าง สองตัวล่างนะคะเจ็ดห้าเก้าห้า อ่างวดงวดที่ผ่านมาเซียนพันให้มักเลขเจ็ดเนาะไม่ของเราอีดีเด้งวดนี้เก้านะคะไปเบิ่งเราคำนวณไว้ ขีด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 ตกเลขที่ตกที่เลขเก้าเราเห็นมาที่เด่นเก้านะคะ เด่นเก้า เก้าเก้าครับคุณผู้ชมต่องวดค่ะ เก้าแปดเก้าสองนะคะเด่นสุดๆสองเก้าสองเก้าเก้าสองนี่ไปกลับนะนี่ตัวนี้ แล้วติดสองติดสองติดเก้า นะคะท่านผู้ชมนะคะชื่นชอบแนวทางนะคะของเซียนใบ้ นะคะก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่าน นะคะเหมือนเดิมนะคะแนวทาง ของ ของเซียนเซียนนะคะช่วงนี้แอดก็ ลงโทรลงคลิปสายนะจักหน่อยนะคะโทรศัพท์มันอยากล้วนนะนะนะคะ บางทีก็อัพโหลดไปแน่บ่ไปแน่นะคะขอโทษขออภัยนะด้วยนะคะ หาเงินซื้อโทรศัพท์ก่อนนะคะ อ่านะคะก็ให้เฮงให้ปังนะคะของเซียนใบ้นะคะ